กุ้งหอยได้มาทำอะไรกินนะคะทุกคนนี่ แม่เจเจจะพามาดู นี่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยจ้า แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เอาไว้ในถังลึกนะคะ ถังสีน้ำเงิน อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่แบ่งเอามาไว้ที่นี่นะคะ อันนี้แม่เจเจให้เขากินมันฝรั่งนะคะ แม่เจเจศึกษาดูแล้ว เขาบอกว่าเลี้ยงง่าย แม่เจเจก็เลยอยากลองเลี้ยงดูนะคะ ก็ง่ายจริงค่ะ เพราะว่ายังรอดเกือบทุกตัวเลยค่ะ มีเสียแค่ 2-3 ตัวเองตั้งแต่เอามา แต่ว่าตัวที่เสียเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เขาไม่ได้ ที่เขาน้ำแห้งนานเกินไปนะคะ ที่เขาอยู่บนบกนานเกินไปแล้วเขาขุดหลุมลงไปไม่ทัน อันนี้ก็คือเขานอนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดู <laughs> ไม่รู้ว่านึกว่าตุยนะคะ เขานอนตอนกลางวันนะคะ เขาไม่ชอบแดด แม่เจเจก็เลยยังหาอะไรใส่ไม่ได้ ก็เลยใส่นี่ให้เขามุดไปก่อนนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็หอยค่ะทุกคน นี่ หอยก็เลี้ยงเหมือนกันค่ะทุกคน นี่น้องหอย น้องหอยเต็มนะคะ กำลังออก แม่เจเก็บให้ดู เดี๋ยวนะคะ นี่ อยากเลี้ยงนะคะ ชอบเลี้ยง เลี้ยงไว้เอง อยากกินเมื่อไหร่ก็กิน แล้วเขาไม่ได้ต้องยุ่งยากนะคะ หอย ทั้งหอยทั้งกุ้งเนี่ยไม่ได้ต้องดูแลอะไรยุ่งยากเลยค่ะ จากที่ศึกษามานะคะ แม่เจก็เลยลองเลี้ยงดูนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือมาตอบคำถามที่พี่ๆถามนะคะ ว่าทำอะไรกิน ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยจ้า <laughs> แต่ว่าถ้าทำเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่เจถ่ายลงให้ดูนะคะ